เอ๊ะอาจารย์คะแล้วเรื่อง rare earth นี่มันมายังไงอาจารย์มันไม่มีสัญญาณหรือระแคะระคายแม้กระทั่งว่าหัวหน้าทีมไทยแลนด์คนก่อนคุณพิชัยชุนหาวชิระบอกว่าเอ๊ะเรื่องนี้ก็ไม่ได้อยู่บนโต๊ะเจรจามันมาผุดเอาตอนนี้ได้ยังไงคะอาจารย์
ไม่แปลกใจเลยอาจารย์จะเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
คือทางด้านของอเมริกาเนี่ยรู้ตัวว่า จีนจะเล่นงานเขา
ครับ
แต่ไม่คิดว่าจีนจะเล่นงานหนัก เพราะฉะนั้นในการเจรจานะครับกับทรัมป์นายกตัวอย่างง่ายๆในการเจรจาเดือนพฤษภาหลังจากที่มีการเขาเรียกว่าเอ่อ
อืม
regulation แล้วหนึ่งเขาต้องการที่จะให้จีนลดกำแพงภาษีประเทศจีนก็บอกว่าคุณต้องลดลดจากหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเหลือสามสิบ
ครับ
สามสิบรวมกับของเก่ายี่สิบเป็นห้าสิบห้า
ครับ
จีนจะลดลงเหลือสิบแต่หนึ่งในนั้นที่อเมริกาบอกจีนก็คือจีนก็คือคุณเพราะจีนจะมีการกำหนดเขาเรียกว่าอะไรครับเรื่องของการส่งออกข้อจำกัดเรื่อง rare earth กับอีกตัวหนึ่ง mineral มันมีสองตัวนะตัวหนึ่งคือแร่หายากกับอีกตัวหนึ่งเขาเรียก
ครับ
critical
ครับ
mineral ไอ้ critical mineral เนี่ยมันจะพวกเราจะได้ยินเจอร์เมเนียมลิเธียมแต่ตัว rare earth เนี่ยเป็นเรื่องที่สิบเจ็ดตัวจะมีเรื่องของลิเธียมอยู่ในนั้นเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของครับที่เราไม่เคยได้ยินตัวนี้นะครับจีนเนี่ยมีตอนนี้นะครับส่งออกหรือว่าเขาเรียก process คือมีการทำกระบวนการเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกคุมเลย
อืม ครับ
แล้วก็มีตัวมีตัว reserve อยู่ที่สี่สิบสี่ล้านตัน
ครับ
ประเทศที่สองอยู่ยี่สิบเอ็ดล้านตันคือบราซิลรวมกันทั้งโลกยังเท่ากับอะไรครับมันยัง เข้าครึ่งหนึ่งของจีนเพราะฉะนั้นพอสีจิ้นผิงตอนหลังรู้เลยครับว่าอเมริกาเนี่ยต้องต้องการตัวนี้อย่างมากเพราะว่าคุณสังเกตดูก่อนหน้านี้ทรัมป์ต้องการจะยึดกรีนแลนด์เพราะกรีนแลนด์นี้พวกนี้
อืม ครับ
ต้องการบุกทางด้านทางยูเครนเพราะเป็นตัวที่สร้างอาวุธสร้างทุกอย่างเพราะจีนรู้เลยครับว่าเขาอำนาจสูงเพราะฉะนั้นพอเมื่อประมาณสักเดือนกว่าสองเดือนเนี่ยมันเตือนแล้วเตือนยังไงครับทางจีนบอกเลยว่าต่อไปนี้นะครับนะ
อา
บริษัทต่างๆเนี่ยถ้าจะมีการผลิตแล้วก็ใช้แร่หายากเพียงนิดเดียวต้องขออนุญาตเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องเตือนทรัมป์เลยครับบอกว่าเฮ้ยจีนตอนนี้กำลังเล่นหนักอย่างหนักเลยนี่คือเหตุผลว่าเดือนสองเดือนนี้ทรัมป์เรียกเรียกว่าเรียกว่าหน้าแตกเรียกอะไรครับกวีกวาดต้องหาทางที่จะสู้กับจีน
ครับ ครับ
บอกกับประเทศต่างๆว่าเฮ้ยเราพวกเราโดนกันหมดเพราะว่าตัวนี้สร้างในไม้จิ้มฟันจึงไม่น่าแปลกใจว่าพอเดี๋ยวนี้พอมีข้อตกลงเรื่องที่ตกลงเอาตัวนี้เข้ามาต่างหากภายในเดือนกว่านี้เพื่อที่จะดิ้นรนเพื่อที่อะไรครับอย่างน้อยที่สุดก็ป้องกันตอนที่จีนเล่นงานหนักนะไม่รู้ว่าจะยังไม่จบถ้าตกลงกันได้แต่ตัวนี้ต้องมีส่วนที่ต้องเลยต้องรีบหาทั่วโลกเพราะฉะนั้นพอมีโอกาสประเทศไหนมีหรือทำท่าจะมีต้องไปทำข้อตกลงอันนี้คือที่มา
ครับ
อืม
ของข้อตกลงอันนี้ครับ
อืม
อืม
ของเราเนี่ยก็อยู่ในอันดับของผู้ผลิตลำดับที่หกนะอาจารย์แต่ถามว่าในความเห็นอาจารย์เรามีเยอะมากมายที่ถึงขั้นจะเป็นเป้าหมายของเขาเลยได้หรือเปล่าคะ
ไม่ไอตัวอันที่แร่หายากในจริงๆนะมันไม่มีเท่าที่ฟังดูหรือ
เออ
ครับ
อาจจะคืออาจจะมีแต่ว่ายังรอการสำรวจไอ้ที่ยังไม่มีข่าวเห็นเห็นที่ข่าวมันออกมามันปรากฏมีเราไปเอาแร่หายากจากที่อื่นแล้วเรามาทำการ process
มาผลิต
มาผลิต
คือทำกระบวนการและส่ง
อืม
ครับ
ส่งออกคนก็เลยคิดว่าเฮ้ยของเรามี
อา
แต่ถ้าฟังดูนะมันยังไม่เด่นชัดแต่อย่างน้อยที่สุดนะผมคิดว่าถ้ามันมีการสำรวจคงอาจจะมีเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเขาก็มีอยู่ที่ตรงนี้หรือไม่ก็คือเขาอาจจะมีข้อมูลว่าเราอาจจะมีเพราะใน
อืม
ครับ
ข้อตกลงนี้จึงมีข้อตกลงที่เกี่ยวกับหนึ่งสำรวจ สองเรื่องของการสกัดอันที่สามเป็นเรื่องของ
ค่ะ
process ก็คือกระบวนการเขาเรียกว่าอะไรครับมีการ ทำขั้นตอนนะครับซึ่งในสองสามหลังเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีระดับสูง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราเองทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยถือโอกาสทำข้อตกลงเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงจนถึงเรื่องของส่งออกแล้วจะมีการบอกถ้าค้นพบถ้าจะขายต้องให้เขาเป็นอันดับแรกอันนี้ก็
ครับ
ค่ะ
เป็นเหตุผลแล้วก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้แต่เรื่องนี้มันยังไม่เคยชัดเท่าไหร่ข้อหนึ่งนะใครจะเป็นคนครอบครอง
ครับ
นะครับแล้วก็ข้อสอง pricing จะเป็นยังไงบ้างสามเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาเรื่องของมลภาวะเพราะว่าการทำแบบนี้โหมลภาวะเยอะมาก
ครับ
อืม
เพราะนั่นนี่แหละที่เป็นสิ่งที่รัฐบาลกลายเป็นเป้านะว่ายังไม่ได้มีการเด่นชัดในส่วนนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อธิบายแต่พูดง่ายพูดง่ายเราเสียเปรียบเขาอะเพราะ
อืม
ครับ
นั่นหมายความว่าเขาทำแบบนะครับเหมือนกับที่เขาบีบยูเครนไงเข้าไปครอบครองเลย
ครับ
แต่ของเราเนี่ยไม่ได้ไปครอบครองแต่อยากจะรู้ว่าไอ้ที่มันตกลงกันนะมันมีหนึ่งใครเป็นเจ้าของถ้ามีการค้นพบนะครับแล้วก็เรื่องของ
ครับ
pricing เรื่องอะไรยังเป็นเรื่องที่ยังไม่เคยเด่นชัดนักเพราะนั้นนี้ก็ต้องรอคงมันเรื่องที่จะต้องเจรจารายละเอียดต่อไปครับแต่ที่ดูอย่างนี้ก็หมายความว่าเราเขาเองก็พยายามเป็นหลักประกันว่าถ้ามีการค้นพบหรือทำเนี่ยแต่ต้องอยู่ภายใต้อะไรภายใต้กรอบของเขาครับเพื่อเป็นการถ่วงดุลจีนอันนี้เป็นสิ่งที่ที่เขาพยายามทำกับหลายประเทศกับถ้าเป็นไปได้กับทุกประเทศเพื่อป้องกันเป็นการถ่วงดุลจีนครับ
ครับ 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 ไอ้ ไอ้การถ่วงดุลจีนเนี่ยนะฮะอาจารย์ที่เราต้องไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเขาเนี่ย บางคนก็มองว่ามันกลายเป็นเราต้องไปเหมือน
อยู่ในสงครามเขา
เอ่อ ไปผูกขาอยู่กับทางสหรัฐ แล้วทำให้เราต้องมีปัญหากับทางจีนหรือเปล่า อาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงฮะว่าเราต้องเกลี่ยเรื่องของการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยยังไงและไอ้ตัวนี้เราสามารถไปเปิดกับจีนได้ไหมที่ เอ็ม โอ ยู แบบนี้ครับ
โอเค อันนี้นะครับในกรณีนี้เราจะเห็นชัดว่าเรื่องที่ก็มีการพูดกันเรื่องของสองประเทศ
ครับ
แต่ต้องยอมรับว่าในสองประเทศนี้นะครับเรื่องนี้อเมริกาก็พยายามที่จะอะไรครับเขาเสียเปรียบจีนในด้านการค้าระหว่างนี้เพราะเขาพยายามที่จะกลับมาเพื่อที่อะไรดึงมาดึงไทยขึ้นมาแต่ถ้าดูถึงรายละเอียดเราจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับจีนเนี่ยแน่นแฟ้นมากกว่าอเมริกาเยอะเลย
ครับ ครับ ครับ